ฉันอยากได้เฮลิคอปเตอร์จัง นี่คือรถในฝันของฉัน ฉันอยากได้รถออฟโรดคันนี้ ดูรถคันใหม่นั่นสิ สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากได้ก็คือมีรถยนต์ ฉันหวังว่าฉันจะมีจักรยานสักคัน เขาสามารถไปที่ไหนก็ได้ที่เขาต้องการ จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะเห็นสิ่งดีๆในชีวิตของคุณ สวัสดีครับ